สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมเมธีนะครับ จากเพจขายส่งกางเกงผ้าฮานาโกะราคาโรงงานนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูการแพ็ค แพ็คของ แพ็คของส่งให้ลูกค้านะครับ เป็นแพ็คแบบกระสอบใหญ่นะครับ ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดนะ ก็เดี๋ยวไปส่งบ่ายนี้เลย แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่ก็จะ ส่งบ่ายนี้ ในหนึ่งกระสอบใหญ่ เราจะใส่ สี่ สี่ลูกเล็กเข้าไป น้ำหนักก็ น่าจะ ห้าสิบโลไหม ถึงไหมครับ ไม่น่าถึงนะ
ถึงมั้ง
ถึงใช่ไหม
ถึงไหนก็ถึงเลย
สี่ลูก สี่ลูกเล็กนี่นะ ลูกเล็กตรง ตรงเนี้ย สี่ลูก ใส่ได้หนึ่ง หนึ่งกระสอบใหญ่ อย่างเงี้ย อ่า แล้วก็เดี๋ยว เย็บปากกระสอบนะฮะ ก็เดี๋ยวแพ็คส่งวันนี้เลย ส่งบ่ายเนี้ยครับ เดี๋ยวออกไปส่งตอนบ่าย ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ เพจขายส่งกางเกงผ้าฮานาโกะราคาโรงงาน นะครับ เอ่อ หรือว่าจะทักไลน์ มาก็ได้ เดี๋ยวทิ้ง ทิ้งที่อยู่ทิ้ง ข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับ แล้วก็ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ มาเลือกมา ดูเนื้อผ้ามาจับเนื้อผ้าก่อนก็ได้ ถ้าอยู่ใกล้ๆนะ ถ้าอยู่ไกลก็ ก็ได้เหมือนกัน สั่งไป สั่งไปก่อนนะครับ ของไปถึง ชอบไม่ชอบก็ว่ากันครับ หมายความว่าถ้า ถ้า ถ้าส่งของไปถึงแล้ว ถ้าลูกค้า ไม่ชอบเนื้อผ้าเราก็ คืนเงินให้เต็มจำนวน ส่งของกลับมาก็พอนะครับ นี่เห็นไหม <laughs> ใจ ใจดีมากอ่ะ เออ ใจถึงมากอ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ รับประกันคุณภาพว่าของเราดีแน่นอนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอยากให้ลูกค้ามั่นใจเพิ่มขึ้น นะครับ ก็เป็นการ รับประกันคุณภาพของนะครับ เราส่งของทุกวันอยู่แล้วครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยอันนี้กัน ค่อยทักมาถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สวัสดีครับ